ทำไมเธอทำงานช้าแบบนี้ล่ะ อย่าให้ลูกค้าต้องรอแบบนี้สิ รีบเอาออเดอร์ของเธอไปส่งเลยนะ ขอโทษนะคะ เดี๋ยวฉันจะพยายามค่ะ นี่ค็อกเทลของคุณค่ะ ในที่สุดก็มาสักที ขอบคุณนะ ฉันเหนื่อยมากเลยอะ เธอรีบเข้าไปในห้องครัวเดี๋ยวนี้เลยนะ โอ้ไม่นะ เสื้อของฉัน มันต้องเป็นข่าวแน่นอนเลยอะ ผู้ติดตามของฉันต้องได้ดูด้วยแล้วล่ะ <laughs> น่าสงสารมีอาจัง ทำไมเธอมันน่ารักแบบนี้นะ ฉันขอโทษจริงๆนะคะ นี่มันน่าอายมากเลยอะ เดี๋ยวฉันไปเอากาแฟมาให้ใหม่ แล้วเอาของหวานมาให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่เป็นไรหรอกครับ ไม่ใช่ปัญหาเลย คุณแน่ใจเหรอคะ ทำไมเธอซุ่มซ่ามแบบนี้ล่ะ ฉันจ่ายเงินจ้างเธอมาทำไมเนี่ย แคโรลเธอโกรธมากเลยล่ะ ฉันขอโทษกับเรื่องผิดพลาดที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นพนักงานเสิร์ฟไปก็แล้วกันนะครับ อะไรนะ นี่มันเรื่องล้อเล่นอะไรกันเนี่ย ผมไม่ได้ล้อเล่น คุณหมายถึงอะไรเหรอคะ แล้วงานของฉันล่ะ ฉันไม่เห็นจะเข้าใจคุณเลยอะทำไมคุณทำแบบนี้ล่ะคะ งั้นเดี๋ยวผมซื้อร้านอาหารนี้ก็แล้วกัน แค่นี้ก็คงจะพอนะครับ ว้าว เงินเต็มเลย แต่ฉันไม่ได้อยากเป็นพนักงานเสิร์ฟนี่นา ตอนนี้คุณไปได้แล้วล่ะ ที่รัก ตอนนี้คุณไม่ต้องไปทำงานแล้วนะครับ คราวหลังฉันน่าจะลองทำกาแฟหกใส่คนอื่นบ้างนะ คุณกำลังจะมีลูกสาวค่ะ จริงเหรอคะ ฉันมีความสุขมากเลย อลัน คุณแน่ใจเหรอคะว่าเรามาถูกที่แล้วอะ ทุกอย่างมันดูสวยมากเลย สวัสดีตอนเที่ยงนะครับ เชิญเข้าได้เลยครับ สวัสดีครับ ภรรยาผมต้องการมาอัลตราซาวด์หน่อยนะครับ ได้เลยค่ะ ตามที่คุณบอกเลยค่ะ ขอโทษทีนะครับ แต่ตอนนี้ตาพวกเราแล้วล่ะ อะไรนะ ฉันยังทำไม่เสร็จเลยนะคะ นี่มันไม่แฟร์เลย อย่าลืมเอาวิตามินไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ นอนได้เลยนะคะ และคำถามที่สำคัญของอลันกับมีอาก็คือ ใครจะได้มาเกิดกันนะ จะเป็นลูกชายมหาเศรษฐีหรือลูกสาวมหาเศรษฐีกันแน่ เดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนลูกของพวกคุณจะไม่รวยแล้วล่ะ ฉันจะมีลูกที่ไม่รวยงั้นเหรอ นี่มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่เลย เขาได้รับสายเลือดไม่ค่อยมีเงินของฉันไปด้วยเหรอเนี่ย โอ้ที่รักของผม ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ แต่ที่รักคะ มันเป็นแบบนี้ได้ยังไงอะ เดี๋ยวก่อน ผมมีไอเดียแล้วล่ะ มันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกันนะ นี่ไง คุณดื่มค็อกเทลทองคำอันนี้สิ มันน่าจะช่วยได้นะ อร่อยมากเลยล่ะ งั้นมีอะไรเปลี่ยนไปไหมครับ โอ้ใช่แล้วค่ะอลัน ดูที่หน้าจอสิคะ อะไรเนี่ย ดูเหมือนว่าค็อกเทลสูตรพิเศษจะสามารถช่วยรักษาความไม่ค่อยมีเงินในสายเลือดลูกของเธอได้ด้วยล่ะ คุณมีวิธีการรักษาที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เรากำลังจะมีลูกชายเหรอครับชโย ผมดีใจสุดๆเลย ตอนนี้เราก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วล่ะ ขอบคุณนะครับ ยินดีกับลูกของคุณด้วยนะคะ เอดูอาโดบอกความรู้สึกของนายกับเธอไปเลยสิ อะไรมันจะสนุกไปกว่าการได้ดูละครน้ำเน่าแบบนี้ล่ะ โอ้มาเรีย ไม่ต้องพูดแล้วล่ะค่ะ ทำไมพวกเขาถึงไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ ที่รักไม่ต้องกังวลไปนะครับ ฉันอยู่กับนายไม่ได้หรอกเอดูอาโดขอโทษทีนะ พ่อฉันไม่ชอบนายอ่ะ ฉันขัดใจพ่อไม่ได้หรอก แล้วความรักของพวกเราล่ะครับ หัวใจของผมพังทลายหมดแล้ว มันจะจบแบบนี้จริงๆเหรอ มีอาหายใจลึกๆก่อนนะ มันก็แค่ละครหลังข่าวอ่ะ เดี๋ยวผมจัดการให้เอง รอแป๊บนะ ฉันตัดสินใจแล้วล่ะค่ะ นี่พวกคุณ ผมมีข้อเสนอทางธุรกิจมาให้นะ ผมว่าพวกคุณกลับไปอยู่ด้วยกันดีกว่านะ แหม นี่มันก็น่าสนใจอยู่นะ มันน่าจะดีกว่านะครับ คุณไม่เห็นด้วยเหรอ ฉันก็ว่าอย่างนั้นนะคะ เยี่ยมมากเลยล่ะ ตอนนี้คนดูต้องชอบมากแน่นอน ที่รัก ดูสิครับว่าเกิดอะไรขึ้น งั้นเรามาต่อกันเลยไหม เอดูอาโด ฉันจะแต่งงานกับนาย แหวนสวยมากเลย ผมรักคุณนะครับ มาเรีย ฉันก็รักคุณเหมือนกันค่ะ ในที่สุดพวกเขาก็ได้อยู่ด้วยกัน ฉันมีความสุขมากเลยล่ะ ลูกของเราก็เหมือนกัน ละครเรื่องนี้มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ไม่นะ ทำไมหุ้นตกแบบนี้ล่ะ ลูกรัก ลูกดิ้นจังเลยนะจ๊ะ พวกเราเรียกคุณพ่อมาดูด้วยดีกว่าเนาะ อลานมานี่หน่อยสิคะ ดูเหมือนว่าคุณมหาเศรษฐีจะทำเงินหายไปสักล้านสองล้านแล้วล่ะ ผมจะล้มละลายไหมเนี่ย มีอาเรียกแล้วล่ะ ผมต้องไม่ทำให้เธออารมณ์เสียนะ ที่รัก มีอะไรหรือเปล่าครับ ฟังเสียงลูกของเราสิคะ ดูเหมือนเขาจะบอกอะไรพวกเราบางอย่างนะ ว้าว จริงเหรอเนี่ย ลูกช่วยพูดอีกทีได้ไหม พ่อต้องรีบจดคำแนะนำของลูกไว้ก่อนแล้วล่ะ จริงๆ แล้วกลยุทธ์ของพ่อมันล้าสมัยแล้วนะครับ พ่อต้องลืมเรื่องนั้นไปเลย แล้วก็เริ่มคิดเรื่องใหม่ๆได้แล้ว ใช่แล้วล่ะ พ่อเข้าใจแล้ว ฉันดีใจมากเลยที่พวกคุณสองคนเข้ากันได้ดีอ่ะ จริงๆ แล้วผมว่าผมโทรหา Troom Trinity Group ก่อนดีกว่า ผมจะได้เช็คทุกอย่างแล้วก็คำนวณเรื่องการขายหุ้นของผม พ่ออย่าลืมไปทำตามนะครับ ไม่อยากจะเชื่อเลยอะว่าลูกของพวกเราพูดถูก การคาดการณ์ของเขาต้องช่วยผมได้เยอะแน่ ที่รัก ผมต้องไปก่อนแล้วนะครับ มันสำคัญมากเลย คุณพ่อทำงานหนักมากเลยแหละลูก โอ้ใช่แล้วมัน work จริงๆด้วย ตอนนี้เราต้องรวยกว่าเดิมแน่นอนเลย การช้อปปิ้งเนี่ยมันเหนื่อยมากเลยนะ ผมก็ว่างั้นแหละ โอ้ ที่รัก คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ผมไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วงอะแค่เสียหลักนิดหน่อย ขอบคุณที่ช่วยถือของมานะคะ คุณอยากรู้ไหมว่าฉันซื้ออะไรมาให้ลูกของเราบ้าง คุณว่ารองเท้าคู่นี้น่ารักไหมคะ มันดูใส่สบายมากเลยอะนั่นมันเท่าไหร่อะครับ คุณไม่คิดว่ารองเท้าคู่นี้มันแพงเกินไปหน่อยเหรอ โอ้อันนี้เอาไว้ใส่แค่ในบ้านเท่านั้นนะคะเดี๋ยวฉันโชว์รองเท้าที่ใส่นอกบ้านให้คุณดูเอง ใช่แล้วฉันว่ามันน่าจะอยู่แถวนี้แล้วนะ ดูสิมันเจ๋งแค่ไหน ลูกของเราต้องชอบแน่นอนมีอานี่มันแพงมากเลยนะครับ อะไรนะแต่ลูกของเราก็ต้องได้ของที่ดีที่สุดสิคะ โอ้ ตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกหายใจไม่ออกแล้วเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะคะอลันเดี๋ยวฉันเอาเงินกลับมาให้คุณเอง ดูสิอะไรอะเพชรเหรอนะแล้วถ้าแบบนี้ล่ะคะเป็นไง ว้าวมีจุกนมเพชรวิบวับเต็มไปหมดเลย โอ้นี่มันเช้าแล้วเหรอเนี่ย เกลียดนาฬิกาปลุกพวกนี้จังเลย ฮะเห็นไหมล่ะเงินสามารถช่วยได้อยู่แล้ว แหมลูกรักถึงเวลาตื่นนอนแล้วจ้ะนี่มันเสื้อการตั้งครรภ์วันที่229เหรอเนี่ยแบบนี้ไม่ได้นะต้องรีบไปเปลี่ยนก่อนแล้วล่ะวันนี้มันวันที่230แล้วนะ ต้องเป็นแบบนี้แหละ การตั้งครรภ์ก็ไม่ได้เป็นข้ออ้างให้คุณเลิกดูแลความสวยความงามของตัวเองนะแล้วดูเหมือนว่ามีอาจะจริงจังกับกิจวัตรประจำวันด้านความงามของเธอมากเลย ไม่ว่ายังไงภรรยาของมหาเศรษฐีและคุณแม่ของลูกชายสุดร่ำรวยก็ต้องสวยเหมือนเพชรวิบวับอยู่แล้วล่ะนี่มันกากเพชรสีทองเหรอเนี่ยดูเหมือนเครื่องสำอางของเธอจะเหมาะกับความร่ำรวยของเธอมากเลยตอนนี้ฉันต้องวิบวับแน่นอนฮัทชิวแต่คุณต้องระวังกากเพชรพวกนี้ไว้หน่อยนะไม่งั้นคุณอาจจะจามออกมาเป็นทองคำแท่งแบบนี้ได้ แล้วฉันจะเอามันไปทำอะไรดีเนี่ยโอ้วันนี้ใช้กากเพชรแค่นี้พอแล้วล่ะฉันต้องทำให้ตัวเองรู้สึกสดชื่นขึ้นสักหน่อยมาร์คหน่อยดีกว่าฉันกำลังรอนายอยู่เลยมาร์คทองคำแบบนี้แหละน่าจะช่วยได้ฉันก็ต้องใช้มันให้คุ้มค่าแล้วเนาะ มาเริ่มกันเลยโอ้มันหนักมากเลยอะ ใครก็ได้ช่วยฉันทีสิ หวัดดีตอนเที่ยงครับคุณรู้อะไรไหมมันดีจังเลยที่ได้มาที่นี่โดยที่ไม่ได้เป็นพนักงานเสิร์ฟแล้วอะไหนมาดูเมนูกันดีกว่า <gasps> มีอามาที่นี่อีกแล้วเหรอนี่แหละเป็นโอกาสที่ฉันจะได้เอาคืน <laughs> กินสลัดดีไหมครับ ไม่เอาอะฉันอยากได้เนื้อสักหน่อยงั้นเราสั่งเป็ดแสนชุ่มฉ่ำกันไหม ฉันไม่อยากกินเนื้อละเรากินขนมหวานกันดีกว่านะไม่เอาดีกว่าฉันอยากได้ค็อกเทลสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์น่ะ งั้นเดี๋ยวผมไปสั่งให้นะครับขอบคุณนะคะที่รักสวัสดีครับผมขอสั่งค็อกเทลที่หนึ่ง ต้องจ่ายเงินก่อนนะคะไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวฉันจะเอาไปเสิร์ฟภายใน5 นาทีนะคะ ให้ฉันมาเป็นพนักงานเสิร์ฟงั้นเหรอคุณผู้จัดการไม่ให้อภัยง่ายๆหรอกนะมีอาเธอไม่น่าฝากท้องของเธอไว้กับแครอลผู้ชั่วร้ายแบบนี้เลย เพราะว่าเธอไม่ยอมพลาดโอกาสได้เอาคืนพนักงานคนเก่าของเธอแน่นอน ส่วนผสมของค็อกเทลสำหรับคุณแม่เป็นอะไรที่คนธรรมดาไม่เคยเห็นมาก่อนเลยล่ะ มันเป็นส่วนผสมที่ไม่น่ากินเอาซะเลย และนี่แหละวิธีการทำเครื่องดื่มอันนี้ มันไม่เห็นจะเหมือนค็อกเทลเลยอะ นี่มันยาพิษของแม่มดแล้วมั้ง เรียบร้อยตอนนี้ก็แค่เทมันใส่ลงไปในแก้วฉันรอจะได้เห็นหน้าเธอตอนได้ชิมมันไม่ไหวแล้วล่ะต้องเป็นการเอาคืนที่เยี่ยมมากแน่นอน ค็อกเทลพร้อมแล้วค่ะกินให้อร่อยนะคะหวังว่าภรรยาของคุณจะชอบนะคะ ขอบคุณมากเลยครับ มาสักทีนะ รสชาติแปลกมากเลย อยากรู้จังมาใส่อะไรเข้าไปบ้างนะ แล้วคุณชอบไหมเลยครับ คุณรู้ไหม มันอร่อยมากเลยอะฉันว่าฉันมีค็อกเทลสุดโปรดอันใหม่แล้วล่ะ อะไรนะ ไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันว่าฉันก็ทำให้มันเละเทะที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วนะ ฉันอยากได้อีกแก้วอะ ช่วยทำให้ฉันอีกแก้วหนึ่งนะจ๊ะ ไม่เข้าใจเธอเลยอะอลัน คุณอยากลองหน่อยไหมคะ ไหนฉันขอลองชิมหน่อยสิ ว่ามันจะอร่อยจริงหรือเปล่า โอ้ไม่นะ นี่มันแย่มากเลยอะ ลูกของคุณร้องไห้ทั้งคืนและไม่ยอมหลับใช่ไหมล่ะ นี่แหละปัญหาของคุณแม่มือใหม่ทุกคน แต่พวกเธอจะจัดการกับสถานการณ์แบบนี้ได้ยังไงกันนะ เงียบๆก่อนนะจ๊ะลูกรัก ไม่ต้องร้องแล้วล่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวแม่จะร้องเองแล้วนะ นี่มันปุ่มอะไรกันนะ งั้นลองดูหน่อยดีกว่า โอ้ว้าว เปลมันมีฟังก์ชันแบบนี้ด้วยเหรือเนี่ย ลูกฉันชอบมากเลยล่ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ของเล่นงั้นเหรอ เฮ้ หวังว่าเขาจะไม่ตื่นขึ้นมานะ งั้นฉันพักผ่อนหน่อยดีกว่า โอ้ สบายมากเลยอะ ดีจังเลยที่ฉันรวยแบบเนี้ย คุณเคยมีเรื่องราวตลกๆตอนช่วงตั้งครรภ์แบบนี้ไหม บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน